สวัสดีฮะ แฟนๆ Starbucks มาทางนี้เลย ถ้ามาเกาหลีโดยเฉพาะที่โซลเนี่ย ขอแนะนำเลย Starbucks 2 สาขาที่แบบนี้มันต้องไป นั่นก็คือ Starbucks สาขาอีแดอยู่ใกล้ๆ Ewha Women University ฮะ ก็อยู่ใกล้ๆกับ station เลยนะ ซึ่งสาขานี้เนี่ยพิเศษตรงที่เขาเป็นสาขาแรกเลยครับ ที่มาเปิดที่เกาหลี แล้วก็จะมีของขายที่พิเศษกว่าสาขาอื่นด้วยฮะ และอีกสาขาที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ Starbucks สาขาลอยน้ำ เฮ้ย สาขา Seoul Wave Art Center ฮะ ลอยอยู่กลางแม่น้ำฮันเลยฮะ อันนี้เนี่ยบรรยากาศดีมาก แนะนำว่ามาช่วงเย็นเลย มานั่งจิบกาแฟดูพระอาทิตย์ตกเนี่ยฟินสุดๆไปเลยนะ ส่วนตัวเนี่ยเราว่าสาขานี้เนี่ยเปิดเพลงเพราะกว่าสาขาอื่นด้วยนะ ไม่รู้คิดไปเองเปล่า แล้วก็การเดินทางที่นี่เนี่ยนั่งรถไฟไปลงที่สถานีแจมวอนออกที่ทางออก 4 แต่ว่าต้องเดินต่อไปอีกสัก 20 นาทีนะฮะ อาจจะไกลนิดนึง แต่ว่าก็คุ้มค่าการเดินมากๆนะฮะ พอมาถึงแล้วมันเป็น Starbucks สาขาหนึ่งที่สวยมากๆเลย ห้ามพลาดเลยฮะ